สวัสดีครับ ผมนายสรสิทธิ์เหล่งปกนะครับ หรือทุกคนรู้จักกันในนามอาจารย์เหล่งนะครับครับ ผม มาในนามตัวแทนทีมฟีฟ่าอะคาเดมี่นะครับ ซึ่งอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะฮะนะครับ กับรายการแข่งขันรายการนี้เราเตรียมทีมกันมานานแล้วนะครับ ก่อนโควิดซะอีกนะครับ เรามีเป้าหมายคือการเน้นการพัฒนาในตัวเด็กนะครับ เด็กได้มีการเวทีได้เล่น ต้องขอขอบคุณท่านเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะหรือซิโก้ที่เรารู้จักกันนะครับท่านให้โอกาสเด็กนะครับในรายการนี้นะครับ เหมือนต่อยอดให้เด็กได้มีกิจกรรมในการเล่นฟุตบอล นะครับ ส่งเสริมเยาวชนนะครับ ทุกคนอยากมารายการนี้ ผมก็หนึ่งในนั้นที่สนใจและรีบสมัครมานะครับ เราจะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับผลแพ้ชนะนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่ทางฟีฟ่าอะคาเดมี่เราเน้นมากที่สุดก็คือการพัฒนาในตัวเด็กนะครับ นะเน้นจริงๆนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ขอบคุณโอกาสอีกครั้งที่ให้พวกเราได้มาสัมผัสกับกิจกรรมใหญ่ๆ ดีๆ ในระดับประเทศระดับชาติครั้งนี้ ขอบคุณมากนะครับ